ไปแล้วแต่ยังใส่ไม่เป็นใช่ไหมคะ มาเดี๋ยวไอสอนให้นะคะ รุ่นใหม่ของเราก็จะมีอย่างนี้เลย ข้างในกล่องเนี่ยมันจะมีด้านที่เขียนว่า L กับ R L ก็คือเป็นตัว left ซ้าย right ขวา เราจะใส่ข้างไหนก่อนเราก็หยิบเขาออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ หยิบออกมาแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะต้องบีบสไลด์เขาออกนะคะ เราจะต้องไม่ดึง ห้ามดึงและห้ามบีบขยี้ สิ่งเดียวที่เราทำคือใช้จมูกนิ้ว ทิ้งน้ำหนักไปที่แม่เหล็ก แล้วก็บีบสไลด์ออกแค่นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไอทำให้ดู อย่างนี้นะ ทิ้งน้ำหนักไปที่แม่เหล็กแบบนี้ แล้วก็บีบสไลด์ออก นี่ แล้วก็ใช้อีกมือนึง ใช้จมูกนิ้วนะ ทิ้งน้ำหนักไปที่แม่เหล็กแล้วก็บีบสไลด์ออกค่ะ มันก็จะหลุดออกง่ายๆแบบนี้ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีแม่เหล็กสองด้านแบบนี้ มีด้านแม่เหล็กที่เป็นด้านนูน กับด้านที่ไม่ใช่ด้านนูนนะคะ ลูกค้าให้วางที่เป็นแม่เหล็กด้านนูนหันออกนอกคลิปหนีบ นะ แต่ก่อนเราจะวางรุ่นใหม่เวลาลูกค้าได้ไป อย่าลืมทำให้น้องเขาโค้งนะคะ คือจริงๆมันก็โค้งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารูปตาใครเป็นยังไงอันนี้แล้วแต่คนบางคนโค้งมากโค้งน้อยถ้าอยากโค้งเยอะขึ้นเราก็ทำแบบนี้ จับ ให้มันบีบเข้ามาให้มันงอให้มันโค้งแบบนี้ เนี่ยมันก็ทำให้ตัวขนตาเนี่ยโค้งเยอะขึ้น แล้วค่อยเอาไปวางกับคลิปหนีบนะคะ ฟึบ แล้วก็วางไว้แบบนี้เลย ให้แม่เหล็กด้านนู้นหันออกนอกคลิปหนีบ ฟึบ อ่าให้ดูอันนี้จะเป็นด้านแม่เหล็กที่เป็นด้านนูนใช่ไหมคะ เออ เราก็จะวางเงี้ยให้หันออกนอกคลิปหนีบถ้าจับแบบนี้แล้วแม่เหล็กด้านนู้นหันขึ้น แปลว่าอันนี้เป็นขนตาข้างล่างนะคะ ฟึบ อ่ะ ลองดู ถ้าเราวางถูกจะได้เป็นแบบนี้เลยทุกคน อืม แม่เหล็กหันขึ้นขนตาล่าง แม่เหล็กหันขึ้น ขนตาบน แม่เหล็กด้านนู้นหันลงนะ ถ้าดูเป็นนิ้วก็เป็นนี้ แม่เหล็กด้านนู้นหันลงนะ ขนตาบน ขนตาล่างแม่เหล็กด้านนู้นหันขึ้น มันก็จะดูดประกบกันที่ตาเราแบบนี้ ถ้าเราวางถูกเดี๋ยวมันจะดูดไปกับตาเรา ถ้าวางผิดไม่ติดกับตานะคะ อ่ะ ทีนี้มาวิธีการใส่กันง่ายๆ พอเราวางถูกต้องแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ วางตัวนี้นะคะ ให้ชิดกับโคนเปลือกตาของเรามากที่สุดเลย อย่าให้เหลือพื้นที่สีขาว ถ้าเหลือพื้นที่สีขาวเปลือกตาแบบนี้ มันจะทำให้ลูกค้าติดไม่ชิดนะคะ พยายามเอาให้ชิดโคนขนตาแบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ จะเริ่มใส่ตรงไหนเราก็จับตรงนั้น ไอแนะนำว่า สี่ถึงห้า มิลจากหัวตาจะสวยที่สุดนะ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่รูปตาคนด้วยนะคะ ลูกค้าต้องไปหาจุดนี้เองว่าเราใส่แล้วสวยโค้งตามตาตรงไหนมากที่สุด อืม นี่วิธีการใส่วางให้ชิดแบบนี้ใช่ไหม ทุกคนอาจจะหันข้างให้ดูนิดนึง พอชิดเสร็จแล้วปุ๊บ กดเบาๆนะคะ ดันเปลือกตาให้ปิ้นแบบนี้ ทิ้งน้ำหนักตรงตรงด้านอัพอะตัวเนี้ย ไปทั้งเปลือกตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็หนีบฟืบ ระหว่างที่เราหนีบลงไปตรงนี้เราก็อยากขยื่นนะ ตรงที่เราติดเป็นด้าน up เนี่ย มันก็ติดได้แล้ว อันนี้ก็คือจะติดชิดเรียบร้อยเลยทุกคนกริบไปกับตามากเวอร์ อ่ะทีนี้มาอีกข้างหนึ่งนะ ก็จะเป็นด้านซ้ายมือเป็นขนตาด้านซ้ายก็จะเป็น left นะคะ เราหยิบออกมาแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ใช้จมูกนิ้วแบบนี้ ทิ้งน้ำหนักไปที่แม่เหล็ก และบีบสไลด์ออกฟึบดันขึ้น เป็น feel นี้ทุกคนบีบดันขึ้น ใช้จมูกนิ้วด้านข้างนิ้วชี้เนี่ยบีบดันขึ้น อ่ะนึกออกนะ น่าจะนึกออกแล้วมั้ง อ่ะประมาณนี้นะคะ บีบสไลด์ตัวหลังนะทุกคน ด้านหลังมันมีแม่เหล็กสองตัว เวลาลูกค้าสไลด์อ่ะแม่เหล็กสองตัวด้านหลัง บีบสไลด์ออกไปเลยทีเดียว เวลาลูกค้าวางนะคะ พยายามวางให้แกนขนตาเนี่ยโค้งไปกับคลิปหนีบมาชิดด้านที่เราจะติดตามากที่สุดก็คือด้านนี้ ด้าน up กับด้าน down ดึงมาให้ชิดเลยค่ะทุกคน จัดแกนเขาให้ดีๆ มันจะทำให้เราติดแล้วเนียนกริบมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้วิธีการใส่แอบหันข้างไว้ให้ดู อ่ะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะวางที่เราจะแหงนคลิปหนีบแบบนี้นะคะ ลงไม่ใช่ติดอย่างเงี้ยทุกคนติดแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องแหงนคลิปหนีบขึ้นแบบนี้นิดนึง เพื่อให้มันรับองศากับตาเรานะ แบบนี้ กดเปลือกตา ดันเปลือกตาขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็หนีบฟึบ ได้เลย ก็จะเสร็จแล้วเวอร์ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาแค่ ห้า วิ ขนตาแม่เหล็ก Peachy Lush ไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องใช้อายไลเนอร์ ทนลมทนน้ำสุดๆไปเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทนการดึงแบบนี้ด้วย จึง แกไม่มีหลุดระหว่างวันคันตาก็ไม่หลุดแน่นอน วิธีการถอดนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้แค่เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แบบนี้นะคะ แต่เราจะใช้เป็นจมูกด้านข้างนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ทิ้งหนักไปที่แม่เหล็ก เราก็จะบีบสไลด์ออกแบบนี้ feel นี้ทุกคน อ่า feel นี้ อ่า ทีนี้มาที่ตาค่ะ เอานิ้วชี้หันด้านข้างแบบนี้ ทิ้งหนักไปที่แม่เหล็กนะคะ เอาออกไปเลยทีเดียวนะคะ สองตัวแบบนี้ ก็หันด้านข้าง แล้วก็นิ้วโป้งบีบไปตรงแม่เหล็ก นิ้วโป้งนิ้วชี้เลยนะ ทิ้งหนักไปที่แม่เหล็กแล้วเราก็ บีบสไลด์ออกแบบนี้ ฟึบ เป็น feel นี้ แล้วก็ไล่มาที่หัวตา จึ๊บ แค่นี้เลย เวลาบีบสไลด์ก็บีบสไลด์ไปให้สุดเส้นขนตาของเราเลยนะคะ ขนตาจริงไม่มีหลุดร่วงแน่นอน ถ้าลูกค้าทำแบบนี้ ขออย่างเดียวอย่าดึงอย่าบีบขยี้ขนตาเป็นพอ ข้อห้ามที่ห้ามทำเลยเด็ดขาดนะคะ ทุกคนถ้าอยากใช้ขนตาให้อยู่นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ หนึ่ง เวลาลูกค้าบีบสไลด์ออก อย่าดึงขนตา อย่าขยี้ขนตานะคะ ใช้จมูกนิ้วด้านข้างแบบนี้แบบที่ไอ้บอก ที่หนักไปที่แม่เหล็กแล้วก็บีบสไลด์น้องเขาออกไปแบบนี้นะคะ กับสองนะคะ ห้ามดึงเหมือนทุกคนเวลาเราได้ขนตามาใช่ไหมฟึบ อันหนึ่งเสร็จปุ๊บ เราก็ห้ามไปดึงแยกกันแบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีบีบสไลด์ออกแบบนี้ จะบีบสไลด์ออก เอานิ้วโป้งดันออก หรือเอานิ้วชี้ดันออกแบบนี้ก็ได้ ขอแค่ให้ลูกค้าทำแบบนี้พอแบบนี้เป็นอันโอเค แล้วมันจะอยู่กับเราได้นานมาก